อ่าเดี๋ยวคลิปนี้มายิงสังกะสีเข้ากับ แปเหล็กแบบนี้นะครับ แปพื้นที่หน้าแคบๆเนี่ย ทีนี้น็อตที่ใช้ยิงนะครับ ผมจะใช้เป็นสกรูปลายสว่าน เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นปลายแหลมแบบนี้ จะใช้ยิงไม้นะครับ จะสีเงินหรือสีทองตัวไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูวิธีการยิงกัน เรากำหนดแนวการยิงนะครับ ตัวนี้ผมยิงแผ่นซ้อนนะทะลุสองแผ่นนะครับ อ่า นิดนึงครับ ถ้ายิงเข้าไปแล้วอย่ากดเพลิน พอมันฝังเข้าไปในแปเรียบร้อยแล้ว วิธีการดูนะครับ กดเข้าไปนิดนึงพอให้สังกะสีมันยุบตัวนิดนึงนี่คือพอแล้ว ไม่งั้นบางอันถ้าแปบางเกลียวจะรูดนะครับ ดูสังกะสีนะ โอเค ยุบนิดนึงพอแล้ว แต่ให้มันมีส่วนโค้งเพื่อให้น้ำฝนมันระบายลงไปร่องข้างๆนะครับ อย่างเงี้ยคือพอแล้ว ถ้าเรากดเพลินนะครับ บางที แปมันบาง เกลียวมันจะรูดแล้วตรงนี้จะหลวมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกจุดหนึ่ง นับไปนะครับ อันร่องที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ร่องตรงนี้นะครับ เห็นเปล่าไม่รู้ <laughs> พยายามตั้งให้มันตรงนะครับ อันนี้สังกะสีแผ่นเดียวกดเบาๆเนี่ยโอเค เริ่มบี้สังกะสีนี่คือแน่นแล้ว แน่นแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการยิง ด้วยสกรูนะครับ เข้ากับแปเหล็ก สกรูปลายสว่านแบบนี้ ไซส์นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้